สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องกิจ KT นะครับ วันนี้ผมได้มากับเพื่อนหนึ่งคนนะครับ
สวัสดีครับ ผมตั้ม TUM ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็มากับเพื่อนกิจนะ แล้วก็หนังสติ๊กเพื่อล่าผีโพงนะ รอบที่แล้วก็เพื่อนกิจผมเจอด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าคนใช่ที่เดียวกันกับผมหรือเปล่า แล้วก็วันนี้เรามากันสองคนนะ เพื่อมาจัดการไอ้ผีโพงตัวนั้นแหละ ไม่รู้ว่ามันยังอยู่ในถ้ำที่ผมเข้าไปแทงมันไหม โอเคทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็เพื่อนผม แล้วก็ไปรับชมคลิปกัน
นะครับ
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถึงแล้วนะ
นะครับทุกคน ผมจะให้เพื่อนผมนำไปนะครับ ผมไม่ค่อยรู้เส้นทางนี้เท่าไหร่
ระวังนะ ไม่รู้ว่ามันยังอยู่หรือเปล่าทุกคน
เราเดินเราต้องระวังด้วย เจอมันโผล่แถวนี้
เดินดีนะก็ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ไหนใช่ปะ
ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะ จุดนี้ก็เป็นไร่นะทุกคนก็ยังมีชาวบ้านมา
มันก็ว่าเป็นดงกล้วยทุกคน
ทำกินอยู่นะ เป็นเงียบทุกคน แต่ก็ผสมป่าไปด้วยนะที่นี่ ใจเย็นนะ
คนเหมือนกับว่ามีอุโมงค์อยู่ข้างในนะ
ลองดูก่อนลองโยนหินเข้าไปก่อน
เราจะโยนหินเข้าไปคู่มันก่อนนะครับ
ลองโยนดูว่าอยู่หรือเปล่า
เราจะไม่เข้าใกล้มันนะครับ
เงียบจัดเลยหาหินดิ
จะหาหินโยนมันก่อน
เฮ้ย ไปดูกัน
เข้าไปดูใกล้กันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
มันมีอะไรโผล่มาไม่รู้ทุกคนเมื่อกี้
เดี๋ยวผมจะเก็บหินเพื่อยิงอยู่นะทุกคน เดี๋ยวก่อนไม่รู้มันมาใส่ช่องน้ำนี้ยังไง เมื่อกี้มาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ยมันยังอยู่เว้ย เฮ้ยใช่ตัวเดียวกันเปล่าวะเฮ้ย
เฮ้ย
ไป ไป ไม่ถนัดเลยวะตะกี้ถือกล้องให้หน่อยได้ปะ ได้โอเค
ดูมากเลยทุกคน
ขอเปลี่ยนไฟฉายได้ปะขอคานหัวเลยไหม เฮ้ยส่องไว้ก่อนไหม ไม่ถนัดเลย
ผมจะให้เพื่อนตามเข้าไปดูนะครับ
เฮ้ย
ออกมาทุกคน
โอ้โหหนูมินโดนนะ โอเคไม่ถนัดเลยทุกคน ไม่ถนัดจริงว่ะเมื่อกี้ส่องให้หน่อยได้ปะถนัดไหมหรือไม่ถนัดเลย
ใส่หัวได้ปะ
ทำยังไงดีวะแต่ว่าให้ถนัดถนัดเพราะว่ายิงไม่ถนัดเลย
มันอยู่ข้างในทุกคน
เออ ถือเลยเดี๋ยวขอยิงเลยถือ
เราใส่หัว
แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมขอ ทำการเตรียมพร้อมก่อนนะเพราะว่า เอาให้ถนัดถนัดไปเลยนะได้ไหม
ไม่ใช่มันชอบตกไง
เออนะไม่เป็นไรส่องให้เลยไม่เป็นไร
คนมันออกมา
ถือไงก็ได้ ถือได้ไหมหรือว่ายังไง
ได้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 
โอเค ได้ก็แจ๋วส่องให้หน่อยส่องให้หน่อย ส่องให้หน่อยส่องให้หน่อย ไม่เจอหัวมัน
เฮ้ยคน
เสียงแม่งป๊อกเลย เออ
ร้อง
เจอเจอเจอ เฮ้ยส่องส่องส่องเข้าไปส่องเข้าไปเห็นไหม เจอ
มันอยู่ด้านใน
เจอไหมเจอไหม เจอปะ เฮ้ยเอาขอยิงเลยขอยิงเลย
มันแอบอยู่ด้านในมันแอบอยู่ด้านใน ยังไม่เจอตัวเลย
เฮ้ยโดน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 
มันออกมาแล้วทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังด้วยมัน
เฮ้ย มันอยู่เว้ยมันอยู่มันอยู่ โอ้ยติด หนึ่งนะขอหาหินก่อน หินเอ้ยตะกี้ขอไม่ใช่นะหาหินก่อนนะดูมันก่อนนะ หาหินนี่เยอะเลยจะลงไป
นี่ผมเพื่อนผมกำลังไปหาหินนะครับ เฮ้ยมันออกมาแล้วมัน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ขอหาเก็บหินก่อน
ตอนนี้มันไม่สามารถออกได้นะครับมันโดนล้อมไว้อยู่ ผมกำลังรอให้เพื่อนหาหินมาก่อนนะครับ
เจอไหม
มันยังอยู่ด้านในมันยังออกมาไม่ได้
มันยังไม่ออกมาใช่ปะ ก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย คาบหรือเปล่าวะพี่ชาย ไม่ค่อยถนัดเลยป่ะ เจอไหมเจอไหม นั่นหัวมันเห็นชัดเลยนะ
เฮ้ยโดน
โดนไหมหรือว่าโดนเลยวะเมื่อกี้
ไม่รู้เมื่อกี้มันร้องอยู่
ผมจะพูดโดน โดนป่าวะ เจอแล้วเจอแล้ว เน้นๆเลยแต่ละดอกนี้ วันนี้ต้องเอาให้มันออกจากที่เนี้ย พร้อมก่อกวนชาวบ้านชิบหายเลยตัวเนี้ย อยู่ไหมอยู่ไหม
มันแอบอยู่ด้านใน
อยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหม โอ้ยทำไม เอาไงวะ
ต้องแทงมันเนี่ย
ตีหนึ่งเว้ย
แทงมันให้ตาย
ไปทางนั้นเลย เอาไป เอาไป
โอ้ ไปลงไปเลยลงไป
เฮ้ย เฮ้ย
ระวังด้วยนะ ครับทุกคนเพื่อนผมได้สู้กับมันกันอยู่นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย จริงๆนะ มานี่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  มานี่มานี่
โอ้ทุกคน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ดูมากเลยทุกคน
เนี่ยทุกคนผมจะไอหินยิงเลยนะ
โอ้หินก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยทุกคน
แถวนี้แม่งกบโคตรเยอะ
เฮ้ย โอ้โหดจัดเลยทุกคน ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
แรงโคตรเยอะ แรงเยอะจัด ลองเลย
ว้า
แรงเยอะชิบหายเลยตัวอะไรวะ
แรงมันเยอะจัดเลยทุกคน เพื่อนผมต้องออกมาก่อนเลยเนี่ย
แรงโคตรเยอะ โหได้แผลเลย
ยังไงต่อกับมันเนี่ย
สู้ไม่ไหววะ มันใช้มีดลงอาคมได้ตัวเนี้ย
ได้พกมีดมาไหมเนี่ย
ไม่ได้พกอะไรเลยพกแค่หนังสติ๊กคิดว่าจะอยู่ไง แล้วหน้าต้องมีแล้วมีดอาคมอ่ะ
โอ้ อึดจริง
สุดๆเลยตัวนี้ เหนื่อยด้วย โอ้โห ตัวมันเล็กนะแต่แม่งแรงโคตรเยอะ
ขนาดเพื่อนผมตัวใหญ่กว่านะครับยังสู้แรงมันไม่ได้เลย
โหแรงเยอะจังวะมันกินอะไรเข้าไปวะแต่ข้างล่างแม่งกบเพียบเลย มาขออีกทีหนึ่งนะ แม่ง โหไม่รู้โดนส่วนไหนเหมือนหัวเลยเมื่อกี้ ไป
นี่ทุกคน
อีกทีหนึ่งเว้ย
เดี๋ยวเพื่อนผมจะลงไปสู้กับมันอีกรอบหนึ่งนะครับ
เฮ้ย ไปไอ้นุ่น
เฮ้ย
มันจะปีนไหมต้องโดนแล้วอย่างนี้ ลงอีกรอบหนึ่งนะชักกี้
ได้เลย
อย่างเงี้ยไม่ถนัดเลยกับไฟฉายเนี่ย เอาไงดีวะกับไฟฉาย
ลงไปเลยเดี๋ยวส่องให้เดี๋ยวส่องให้
เราตั้งไฟฉายตรงนี้นะเพราะว่าแม่งยิงไม่ถนัดจริงข้างล่างแม่ง พยายามต้องส่องเข้าไปอ่ะ เนอะ
นี่ส่องให้
โอเค ส่องกล้องเลยนะ
ได้แล้ว
ส่องเลย
มันขอเรียกเลยทุกคน
เดี๋ยวลงละ มันแม่งโคตร แรงโคตรเยอะตัวเนี้ย อันนี้ อีกรอบหนึ่ง เฮ้ย
เอาแล้วทุกคน
เฮ้ย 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 มึงนี่
เจ็บเลยทุกคนเจ็บ
โดนเต็มเต็มมึง
เต็มๆเลยนะ
มึงจะเอาไหมเอาไหม จะกี่ลอง จะไปไหม เฮ้ย
มันกับแรงมันเริ่มหมดแล้วทุกคน
มันหยุดไปแล้วมันหยุดมันกี้โดนเน้นๆเลย
แรงมันน่าจะเริ่มหมดแล้วแหละ
โอ้โห แต่แรงเยอะอยู่นะตัวนี้ ขอสักทีหนึ่ง ทีเดียวแหละ ขอตรงหัวนะ
ทำเข้าไปเลย
พอ มันโดนรอบหน้าเหรอมันจะอยู่หรือเปล่า
ตัวมันสั่นเลยนั่นน่ะ
ขอทีหนึ่งมึงนี่ นะ โคตรเหนื่อยเลย
เล่นเลยทุกคน
พอ
ขึ้นมาเลย
เฮ้ยมันแม่งดิ้นเลยว่ะจะกี่ดูดิ โห
ตัวดิ้นชักแล้วเนี่ย
โหเหนื่อยว่ะแม่งไม่ไหวว่ะ ดูดิแล้วแม่งมีแม่งตัวไม่รู้เต็มไปหมด
น่าจะไม่มีแรงลุกขึ้นแล้วแหละ ข้างในนี้นะเป็นซอกแมลงเยอะเลย
แต่กบเยอะนะมันน่าจะหากินแล้วแม่ง ไปจากที่เนี้ย โอ้ เดี๋ยวซุ่มดูมันดีกว่าเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะนอนอย่างนี้
เรา
นานหรือเปล่ารอดูสักพักหนึ่ง
ไปดักซุ่มข้างหน้า
ดักแถวๆนี้เลยใกล้ๆพอ จะได้โผล่หัวมานี่โดนยังไงก็โดนบอกเลย
เราจะดูกันนะครับว่ามันจะขึ้นมาอีกไหม
ตรงนี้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  ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเดี๋ยวต้องปิดไฟนะ ตรงนี้ตรงนี้ไปนู่นไปนู่นหันไปนู่นไปนู่น ตรงนี้แหละปิดไฟปิดไฟปิดไฟ เดี๋ยวปิดให้
ครับ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมกับเพื่อนกิจก็ ดูมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เงียบแบบเงียบไปหมดเลยนะป่า โหเหนื่อยจริงเมื่อกี้ ต้องมานั่งแบบ พักเลยนะ
มีเสียงทุกคน
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรกันปีนนั่นนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรดำๆนะ
เบาๆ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 ขอเปิดไฟฉายเลยนะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย
ทุกคนเฮ้ยมันขึ้นมาได้อีกแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยตะกี้ส่องถือหน่อยถือหน่อย
ตัวนี้มันของจริงเลยทุกคน
เดี๋ยวขอยิง ตรงนั้นก็ได้ แม่งไม่ถนัดเลย
โอ้
ไปหนึ่งนะทุกคน
ทำอะไรมันไม่ได้เลยทุกคน
ต้องรอโผล่มาอีกทีอีกนิดหนึ่งโผล่มาอีกนิดหนึ่งยิงแน่ เจอไหม
มันยังไม่
เห็นหัวมันอยู่แล้วนั่นน่ะ ใส่จะตกดิ เห็นหัวมันอยู่นะตรงนั้นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มันโผล่หัวมาแค่นี้เดียวทุกคน
ขอทีหนึ่งแหละ ทีเดียว
โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไฟฉายมันตกว่ะ
อื้อหือ
เฮ้ย ไป
ดึงไม้เลย เอาไม้ไปตีมันแล้วแหละ
รอมันขึ้นมารอมันขึ้นมา ต้องรอต้องรอ
มันก็เสียงเงียบหายไปหน่อย
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ มันยังอยู่มันยังอยู่ รอมันขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะ รอบนี้วิ่งเข้าใส่มันเลยรอมันขึ้นมาก่อน โหเมื่อกี้มันเฮ้ย เห็นไหมไป
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
โดนเหรอวะ ไม้หักเลย ต้องกลับแล้วไม่ไหวจริงตัวนี้
เราต้องยอมแล้วแหละ
เรามามีแต่คมต้องมาแล้วไปจะกี้กลับเถอะไป
ไป
เดินดีๆเดินดีๆไป โอเคทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อนที่ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมติดตาม YouTube เพื่อนผมนะกิจ KIT นะทุกคนไป